นะคะรสยาที่เจ็ดคือรสหอมเย็นมีสรรพคุณคือบำรุงหัวใจ หอมเย็นเนี่ยจะหาได้จากยาทั่วไปนะคะส่วนมากนะคะจะเจอในยาหอมต่างๆยาหอมที่เป็นผงอะค่ะยารสหอมเย็นเช่นพวกพิมเสนนะคะเขาก็จะเอามาใส่ในพวกยาดมอย่างเงี้ยให้เรา ดมนะคะเพื่อ เอาบำรุงหัวใจแก้พวกหอบหืดทำให้หายใจสะดวกขึ้นหรือพวกใบเตยนะคะใบเตยเนี่ยจะให้กลิ่นหอมตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงหัวใจเช่นกันอาจจะใช้ตากแห้งทำเป็นชาเป็นแบบสมุนไพรอบแห้งแล้วก็ใช้ดมนะคะพวกดอกไม้ต่างๆพวกเป็นเกสรอย่างเช่นพวกมะลิพวกดอกพิกุลพวกบุญนาคนะคะ ดอกทุกชนิดนะคะที่ให้ให้ฤทธิ์ยาหรือให้กลิ่นหอมเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นฤทธิ์ยาที่ช่วยบำรุงหัวใจนะคะทำให้แบบว่าสดชื่นทำให้หายใจได้สะดวกขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมาใส่ในในพวกสินค้าหรือว่าตัวยาตำรับยาในเรื่องของการบำรุงหัวใจนะคะตัวยาหอมเย็น